ปลาหมึก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับโดยเฉพาะแฟนรายการบุษบาบานเช้าที่เป็นสตรีอาราบุรุษด้วยนะครับต้องอย่าพลาดชมรายการในวันนี้ผมนำเสนอสิ่งที่ดีงาม ตามแบบของหนังสือคู่สร้างคู่สมที่เราจะเฟ้นหาอะไรที่มันดีๆมีประโยชน์แล้วก็ส่งเสริมให้จิตกำลังใจกันอย่างถ้าท่านได้อ่านทดแรกเนี่ยนะครับเราได้พูดเอาไว้หนึ่งหน้าว่ามีผู้ใหญ่บ้านบัณฑิต ความจริง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะใครเรียนจบปริญญาตรีก็ได้ เป็นบัณฑิตแต่ท่านผู้นี้ท่านนอกจากเป็นสุภาพสตรีแล้วท่านยังเรียนจบแค่มศ.3 ตอนหลังก็มาเรียนต่อกศน.จนได้ม.6 แล้วก็มาได้ปริญญาตรี แต่เป็นปริญญาตรีกิตติมศักดิ์ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ผมขอแนะนำผู้ใหญ่จอยหรือผู้ใหญ่นงนุชคำคงสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากเลยครับที่ผู้ใหญ่สละเวลามาคุยกับเรา มันมีอย่างนี้ครับตอนทดสองของคู่สร้างคู่สมเดือนเมษายนเนี่ยเขียนไว้ว่าผู้ใหญ่จอยเป็นช้างเท้าหลังถังเปล่าอยู่50 ปีต้องผ่านศึกถึง5 ศพกว่าจะได้เป็นผู้ใหญ่ โอ้โหเป็นผู้ใหญ่ที่โหดเหี้ยมมากเลยนะครับ <laughs> ผ่าน5 ศพยังไงครับ
5 ศพก็คือ
ฮะ
เลี้ยงดูพ่อแม่สามีพ่อแม่ตัวเองแล้วก็พี่สาวแฟนอีกคนหนึ่งนะคะอยู่20 ปีไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อ
ค่ะ
จนกระทั่งท่านเหล่านั้น
เขาเสียชีวิตหมดแล้ว
ทั้ง5 ท่านพ่อแม่ตัวเองเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่สามีเสียชีวิต
ค่ะ
พี่สาวเสียชีวิต
ค่ะถึงได้ออกมา
ผู้ใหญ่จอยเนี่ยเป็นคนดูแลถึงได้ออกมาสู่โลกภายนอก
ค่ะถึงได้ออกมาโลกภายนอกได้ไม่ใช่ไปฆ่าเขา5
ครับ
ศพนะคะ
ผมก็นึกว่าไปฆ่าเขามา5 ศพคำประกาศเกียรติคุณของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเขียนไว้ดังนี้นะครับ นางนงนุชคำคงอายุ59 ปีผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการนำเทคโนโลยีทางการเกษตรมาใช้ผมสงสัยว่าผู้ใหญ่เรียนจบแค่มศ.3 แล้วก็คงยังไม่ได้ไปเรียนเกษตรที่มหาวิทยาลัยเกษตร
ค่ะ
เลยอยากรู้ว่า คำว่านำเอาเทคโนโลยีทางการเกษตรมาใช้เนี่ยผู้ใหญ่ทำยังไงครับ
ก็เริ่มจากน้ำท่วมอ่างทองปี
ครับ
49นะคะในตรงนี้ขอถุงพระราชทานไปแล้วไม่ได้ถุง
อ๋อ
แต่ได้โครงการฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัย
ครับ
ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ผู้ใหญ่เจ้าก็ได้รับการอบรมจากวิทยากรของมูลนิธิก็เลยได้เรียนรู้การที่จะทำนาอินทรีย์นะคะทำ
ครับ ครับ อ๋อ
เกษตรอินทรีย์ชีวภาพโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักทำอะไรใช้เองหมด
ครับ ครับครับ
มี การดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน
แปลว่าผู้ใหญ่ได้รับการอบรมในช่วงนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ผ่านการอบรมอย่างเดียวพอมีความรู้แล้วเอามาใช้จริง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คำว่าใช้จริงแปลว่าผู้ใหญ่มีบ้าน
ค่ะ
ที่หนึ่งไร่
1 ไร่แก้จนค่ะ
หนึ่งไร่แก้จน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ครับ
เป็น
ในที่หนึ่งไร่ของท่านผู้ใหญ่เนี่ย
มีบ้านอยู่อาศัยเป็นบ้านดินนะ
บ้านอยู่อาศัยหนึ่งหลังบ้านดินนะครับ
ย่ำก้อนดินเอง 2,000 ก้อนนะคะ
ครับครับ
แล้วก็หน้าบ้านดินนี่หน้าร้อนเขาจะเย็นหน้าหนาวแล้วก็จะอุ่นเขาก็จะปรับอุณหภูมิเอง
ฮะ อ๋อครับ ครับครับและฝนตกไม่เละเหลว
ไม่เป็นไรค่ะ
เลยฮะ
นอกจากน้ำท่วม
ครับผมครับ
ค่ะอยู่ได้100 ปี
อยู่ได้100 ปีบ้านดินฮะ
ค่ะมันแหว่งตรงไหนก็ไปย่ำดินมาปักดินในบ้านเรานี่เองค่ะ
อ๋ออ๋อ มีอะไรอีกฮะมีบ้านในที่หนึ่งไร่
มีบ้านมียุ้งข้าวยุ้งเก็บข้าวไว้กินไม่ขายเราทำนาอินทรีย์ของเราเอง
และนานี่เราทำในที่หนึ่งไร่นี่หรือว่าทำที่อื่น
ใน 1 ไร่เป็นที่ตกกล้าแล้วก็ดำไว้ส่วนหนึ่งตอนนี้กำลังตกกล้าข้าวหอมนิลอยู่
ตกกล้า ครับ อ๋อครับ
นะถ้าไปช่วงนี้อาจจะไปเจอตอนกำลังดำนาอยู่ก็ได้
ครับและมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีหมูหลุม
หมูหลุม
ค่ะหมูหลุม
ยังไงฮะ
หมูหลุมก็ขุดลึกลงไปแค่90 เซน
ฮะ
นะคะแล้วก็เอาแกลบใส่ชั้นแรก30 เซน
ครับ
เอาดินโรยบางๆเอาลาขาวโรย
ครับ ครับ
นะคะเอาเกลือเม็ดโรยแล้วก็น้ำหมักชีวภาพที่เราทำเองเนี่ยลดให้ชุ่มทำแบบนั้นหลายๆชั้นขึ้นมาจนเสมอพื้นถึงปล่อยลูกหมูเข้าไป
ครับ ครับ แล้วมันดียังไงครับ
เขาจะไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็เราก็จะได้ปุ๋ยจากเขา
ครับ ครับ
เอาไปใส่นาข้าวผู้ใหญ่เคยเลี้ยง10
ครับ
ตัวขายได้ 50,000 ค่ะแล้ว
10 ตัวขายได้ 50,000
3-4 เดือนจะ100 กว่าโล
ครับครับ
เพราะเราจะมีอาหารหมักหมูหลุมโดยเฉพาะมียาดองหมูหลุมด้วย
อ๋อ
นะคะ <laughs> มีหมักฝรั่งหมูหลุม
โอ้ย
นะคะเรามีหลายอย่างนะคะ
เสียดายอิสลามกินไม่ได้ แล้วก็ได้ยินว่ามีกบคอนโดด้วยในที่หนึ่งไร่ของผู้ใหญ่เนี่ย
ตรงนี้ก็ ค่ะ ค่ะกบคอนโดก็คือเอายางรถยนต์ที่เขาทิ้งแล้ว
ครับ
มาเจาะรูระบายน้ำแล้วก็ทำเป็นชั้น3
ครับ
ชั้น
ครับผม
กบจะขี้สงสัย
อ๋อ
โดดขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วข้างบนมีอะไรก็โดดมาอีกนะคะก็เป็นการออกกำลังกายอยู่ในนั้นเขาก็จะโดดขึ้นโดดลงอยู่ใน3
อ๋อ
ชั้นนั้น
ก็ทำให้กบแข็งแรง
ทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็เราให้กินน้ำหมักชีวภาพด้วยที่เราทำเอง
ครับ ครับ มีบ่อปลาดุกด้วย
ค่ะบ่อปลาดุกก็2 คูณ
ในที่หนึ่งไร่นะครับฮะ
ค่ะ 2 คูณ 4 เมตรลึก1 เมตร
ครับ
เลี้ยงปลาดุกได้600 ตัว
600 ตัว
ค่ะ
600 ตัวในกี่เดือนฮะ
45 วันกินได้ค่ะ รอบๆบริเวณบ่อปลาดุกก็ปลูกผัก
ปลูกผักสวนครัว
เอาน้ำในบ่อปลาดุกไปลด
ครับ
มันก็จะเป็นปุ๋ยเพราะว่าปลาดุกถ่ายออกมาแล้วเราใส่น้ำหมักชีวภาพอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
เพื่อปรับสภาพน้ำ
อ๋อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับน่าสนใจนะครับที่หนึ่งไร่เท่านั้นเลี้ยงไก่ได้ด้วยป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะไก่ไข่ก็เลี้ยงค่ะ
ครับครับเรียกว่าหนึ่งไร่แก้จน
ค่ะ แล้วก็มีโรงเห็ด
มีโรงเห็ดด้วย
นางฟ้าค่ะอยากกินปลาก็มีปลาอยากกินไข่ก็มีไข่อยากกินเห็ดก็มีเห็ด
ครับ อยากกินหมู
อยากกินหมูต้องตัดมาหูหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้าทำค่ะไปซื้อเอา
ท่านผู้ใหญ่พูดบอกว่าเมื่อไหร่ถ้าหมาเห่าแปลว่าจะได้เงินแปลว่าอะไรครับหมาเห่าจะได้เงินเนี่ย
ก็ คือเหลือกินเหลือใช้แล้วท่านก็ให้ขาย
ครับผม
ค่ะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ครับ
เห็นไหมฮะก็พอหมาเห่าปั๊บแสดงว่ามีคนมาขอซื้อเห็ดนางฟ้า
ครับ
มาขอซื้อชะอมที่เราปลูกอยู่รอบรอบบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอซื้อไข่ไก่ขอซื้อข้าวกล้องอินทรีย์ของเรา
อืมครับ
ค่ะเรากินไม่หมดเนี่ยเหลือกินเหลือใช้ก็คือขาย
น่าสนใจมากผู้ใหญ่บ้านเป็นมากี่สมัยแล้วครับ
2 สมัยแล้วค่ะ สมัย
ยินดีมากที่ได้ทราบว่าทางกระทรวงมหาดไทยให้ท่านผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมถึง2 สมัยผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมนี่ได้รางวัลอะไรบ้างครับ
รางวัลก็จะมีชุดขาว1 ชุดนะคะ
ครับ
แล้วก็แหนบทองคำซึ่งเป็น รูปดาวเป็นคล้ายๆเครื่องราชนะคะแล้วมีสิงห์อยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ ได้อะไรอีกครับ
แล้วก็ได้ ปืน
ได้ปื
ค่ะปืนพกสั้นนะคะ.38รีวอลเวอร์ลูกโม่6
นอะไรฮะ
นัด
ลูกโม่6 นัดด้วยแล้วผู้ใหญ่ยิงเป็นเหรอฮะ
ค่ะ เป็นค่ะ
เขาสอนยังไงครับ
ผู้ใหญ่ได้ไปเรียนที่วิไลการปกครองที่บ้านโฮ่งที่ลำพูนนะคะ
ครับ ครับ
อยู่ครึ่งเดือนไปอบรมอยู่ครึ่งเดือนค่ะยิงปืนด้วยแล้วก็ไปโดดหอไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะหลายอย่าง
ยิงปืนเนี่ยนะฮะ ครับ ถามจริงเนี่ยมีปืนอยู่เนี่ยพกมั่งเปล่าครับ
พกค่ะเวลาเราไปคุมงานในหมู่บ้าน
ฮะ
เวลางานบวชงานแต่งเนี่ยเขาก็จะมีวงดนตรี
ฮะ
วัยรุ่นก็ชอบเมาแล้วทะเลาะกันเราต้องไปนั่งคุมอยู่กับตำรวจ
ครับ ครับ
เราก็จะคอยดุเด็กว่าถ้าเกิดเขาจะทะเลาะเราก็ไปห้าม
พกปืนด้วย
เขาก็ฟังค่ะ
ฮะเขาก็เห็นเราพกปืนด้วยป่ะฮะ
อย่านะอย่านะอย่านะเขาก็จะหยุด
ผู้ใหญ่บ้านพกปืนเอาลูกไปป่ะฮะ
ค่ะเอาไปค่ะไม่เอาไปได้ไง
<laughs> ลูกจริงหรือลูกปลอมครับ
<laughs> ลูกจริงค่ะ
ลูกจริงๆ
ลูกจริงค่ะ
นะครับ
พกไปเฉยๆค่ะ
ครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้มายังไงครับ การได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฮะ
ได้มาจากการเลือกก็คือชาวบ้านเลือกค่ะ
ชาวบ้านเลือก
ชาวบ้าน
นะฮะ
ค่ะ
ตอนที่ผู้ใหญ่ได้มา2 ครั้งนี่ เขาว่าการเลือกตั้งในปัจจุบันนี้ในความเป็นจริงตั้งแต่ระดับกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้เงินซื้อเสียง
ค่ะ
ผู้ใหญ่นงนุชหมดตังค์ไปเยอะไหมครับซื้อเสียง ขอโทษนะฮะ
ค่ะไม่ได้หมดเลยค่ะแถมพอได้แล้วเข้ามาฉลองเขาก็ยกเบียร์ยกเหล้ามาให้อีกต่างหาก
อ๋อ
<laughs> ก็คือไม่ได้ซื้อเสียงเลยค่ะ
ครับครับ และ
ตามความสัตย์จริงก็คือเขาเลือกเราเพราะเห็นเรามาดูแลแม่ผัวดี
อ๋อ
เป็นคน